สวัสดีค่ะ พบกับช่องดาราก็สิบเสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เป็นคู่รักซุปตาสุดฮอตของวงการบันเทิงเมืองไทยเลย จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคู่ของพระเอกสุดหล่อณเดชน์ คูกิมิยะ กับนางเอกญาญ่า อุรัสยา บอกเลยว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันเป็นที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน ทั้งเที่ยวทะเลเที่ยวเขา บอกเลยว่าคู่นี้กิจกรรมแน่น อย่างล่าสุดเนื่องจากเป็นวันขึ้นปีใหม่ ญาญ่าและณเดชน์ได้ควงกันไปสวัสดีปีใหม่แม่แก้ว ซึ่งเป็นคุณแม่ของณเดชน์ ทั้งคู่นั้นมอบพวงมาลัยให้ โพสต์นี้แม่แก้วระบุแคปชั่นว่า มาลัยมงคลปีใหม่ 2515 จากลูกๆณเดชน์ญาญ่า ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย มีแต่ความโชคดีมีชัย สมดังปรารถนาตลอดปีและตลอดไปนะลูกนะ รักที่สุดเสมอ จุ๊บจุ๊บพร้อมแท็กทั้งหนุ่มณเดชน์และสาวญาญ่าบอกเลยว่าตำแหน่งลูกสะใภ้คนโปรดจะไปไหนเสีย ใช่ไหมล่ะคะ ขอบคุณที่มาแรงข่าวจากเอนเตอร์เทนที่นี่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่องดาราก็สิบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ